สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบช่องกับเบบี้ณิชา วันนี้น้องณิชาจะมาสอนทำสลามกันนะคะ นี่อุปกรณ์ของเรา
ไอติมค่ะแม่
สลามค่ะ สลามไอติม
โอเคค่ะ
สลาม
โอเค
อันนี้คือสลาม
เอาสลามไอติมกินได้ โอเคค่ะจัดไป
สลามไอติม
เดี๋ยวน้องณิชาจะพาทุกคน
อย่างแรกเทนมให้หมดก่อนเลยไหม
ค่ะ มีนมโรงเรียนแล้วก็เทลงไป
อุ้ยอุ้ยโดนทีละจึ๊ก
กล่องหนึ่งเลยนะคะทุกคน โอเค หมดยังคะ
หมดแล้ว คนก่อน
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ใส่น้ำแดง
ใส่น้ำแดง
จับให้หน่อย จับช้อนให้หน่อย เทไปเลยเหรอ เทนิดนึงก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ เทให้พอหวาน
นิดนึงก่อน ไม่พอหวานมันอย่าหวานมาก
ใช่ค่ะ เทลงไป ดูปริมาณก่อน
ชิพอก่อน พอก่อน
เทลงอีกค่ะ
ไม่ลองพอก่อน พอก่อน ลองกินได้ไหม
<laughs> ทุกคนมันโดนมือนิ้วน้องณิชา
หวานจัดเลย
ดูว่าน้องณิชาอยากจะได้ชมพูขนาดไหน เอาชมพูแค่แบบประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อีกนิดนึง
คือมันเป็นนมจืดทุกคน ถ้าแบบว่าใส่เยอะแล้วก็มันก็จะหวานเยอะขึ้นมา แต่ถ้าไม่ชอบหวานเยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วมันก็จะเป็นสีชมพู
หวาน
โอ้ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมทุกคน วันนี้ฝนตกค่ะ นี่เลย
โอ้นี่ชมพูแล้วมาโอเค ไหนลองชิมสิ
เอาแค่นั้นใช่ไหม ชอบหวานไหมคะ ชอบหวานมากไหม
ไม่มีรสชาติหวานเลย
งั้นก็ใส่อีกค่ะ
ยังไม่มีรสชาติหวานเลย
หวานยังไม่พอก็ใส่หวานอีก
บอกด้วยสิว่าพอยัง
ใส่ได้อีกค่ะ อ้าว พอละ
มันจะมาไหลโดนมือน้องณิชาอีกแล้ว
ลองคนดูค่ะ
เดี๋ยวต่อไปมันก็จะแดงเลย
อุ๊ย มันเป็นชมพูเข้มขึ้นมาแล้วอะทุกคน
ไหนลองชิมสิ โอเคแล้ว
โอเคแล้ว โอเค เราก็คนแล้วเราก็จะใส่แม่พิมพ์ เทใส่แม่พิมพ์เราก็จะดูว่า แม่พิมพ์เรา
เดี๋ยวน้องนิชาเอาช้อน น้องณิชาเอาช้อนเทใส่โอเคไหม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ น้องณิชาอย่าเพิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวคุณเหมือนแม่พิมพ์เรา มีครบหรือเปล่านะ
แล้วคุณก็ยิ้มกับ
ตึงตึงตึงแม่พิมพ์เราหายไปไหน
อยู่ข้างบนก็ได้เอาเป็นวงกลมก็ได้เอาแม่พิมพ์วงกลมก็ได้
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว แต่แม่พิมพ์วงกลมเรามีเยอะแต่แม่พิมพ์ตัวนี้เรามี
แล้วแม่พิมพ์วงกลมอยู่ไหนอ่ะ
แม่พิมพ์วงกลมอ๋อเอาวงกลมก็ได้เนาะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
<laughs> อร่อยอ่ะ
โอเค นี่เลยเปลี่ยนแม่พิมพ์โอเคเราจะแม่พิมพ์นี้
<laughs> อร่อย
อันนี้เป็นแม่พิมพ์ไอติม
มาเดี๋ยว
1 2 3 4มี4ค่ะ น้องณิชาสามารถเทได้2หรือ4เลยอุ๊ย เก็บก่อนเก็บแม่พิมพ์ก่อนเดี๋ยวหาไม่เจอ
เทเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะวางค่ะ
วางตรงไหน
นั่นแหละ พอไม่ต้องเทจนล้นเผื่อเราเอา ไม้เสียบไอติมใส่
แล้วมันก็จะล้น
พอ
ก็นี่ไงทำให้มันเท่ากัน
ค่ะ
เหลืออีกเยอะเลยมันอันนี้วงกลมมี4อันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะเกินไหม
พอ
เดี๋ยวอันสุดท้าย
ถึงขั้นพอดีอะ
มันก็เดี๋ยวคนให้เข้ากัน
พอละ
เอามันเหลืออยู่เลยงั้นกินได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อันที่เหลือ
ได้
เดี๋ยวน้องจะใส่ฝา
เอาฝาเสียบ
นี่ ใส่ไปเล
ใช่
ย
ปิด
มันไม่ช่วย จื้อ อุ้ยล้นอ่ะอันเนี้ย
เพราะว่ามันเยอะเกินอ่ะใส่ค่ะ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้า ช่องฟิตไว้นะคะ เข้าช่องฟิตไว้พอมันแข็งแล้วเราก็จะ
เรามารอดู มากิน
มากินกัน
อร่อย
คือน้องณิชาแบบ คือใส่มัน ก็จะล้นเดี๋ยวเราจะเอาเข้าช่องฟรีซค่ะแล้วก็มาดูกันค่ะ
<laughs>